สวัสดีค่ะเพื่อนๆของจีจี้ระเบียงแคคตัสนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยิมโนเขาออกดอกเยอะนะคะ ก็เลยมาดูว่าวันนี้ยิมโนบนระเบียงแคคตัสของเรานะคะ มี ต้นไหนบ้างนะคะที่ออกดอกนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยิมโนแคลเซียมเป็นตัวเก่าตัวมาตรฐานเนาะ บันเดียนัมนะคะ หรือจะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ก็จะเป็นยิมโนที่มี ด่างปนนิดๆนะคะ นอกจากมีที่ดอกบานอยู่นะคะ ผุบไปแล้วก็มีนะคะ กำลังใกล้จะบานก็มีนะคะ ออกใหม่ก็มีนะคะ อันนี้ก็นะคะ ทั้งออกใหม่บานอยู่นะคะ เยอะเลยนะคะ บนนี้นะคะ นี่ก็มีนะคะ โอ้ย ปีนี้ดอกเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกที่ เป็นไงคะ ตรงนี้ข้างล่างนะคะ ยิมโนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เขาจะมีหลายสีนะ จริงๆเขาเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ ตอนออกใหม่ๆนะคะ สีเขาจะออก เขียวๆอ่อนๆ ออกเหลืองๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเขาบานไปได้วันหนึ่งสองวันนะคะ เขาจะก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้ ออกสีชมพูอ่อนๆ สีโอนโรสนะคะ เขาเริ่มบานออกมาได้ สองสาม วันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือได้ประมาณ ห้า วัน หก วันแล้วนะคะ ก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ เป็นไงคะ ข้างในนู้นก็มีนะคะ ปีนี้แดดดีอากาศดีนะคะ ยิมโนเขาจะชอบนะคะ อ่า โอเค ก็ขอลาไปด้วยดอกยิมโนสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ส่วนของโลบิเวียนะคะ ก็กำลังออกดอกใหม่ เดี๋ยวถ้าเริ่มบานก็จะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ